ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอทีมงานช่างอ้นนี่นะครับ นี่งานเข้ามาอีกนะครับ เคส303 SR นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เครื่อง กับระบบไฮดรอลิกไม่ผ่านนะครับ ใช้ไม่ได้ต้องยกเครื่องใหม่ เครื่องมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำครับ คิดว่าฝาสูบน่าจะไปละโก่งละ นี่ก็ YN07 อีกคันนึงครับของน้องที่หนองคาย นี่เป็นอีกวันนึงครับที่ทำงาน นี่คันนี้งานแก้นะครับ Mark 6 YN07 ตัวนี้ครับงานแก้ช่างศูนย์ก็มาทำเลยครับใช้ไม่ได้ครับ ก็เลยติดต่อมาหาช่างอ้น มากู้กันใหม่นะครับกู้ระบบใหม่ เอาระบบคืนรถโหลดนะครับติดโหลด เอายังไงก็ไม่ลง ทางนี้ก็รุ่น8นะครับ200รุ่น8 PC 200รุ่น8ตัวนี้ก็ ประกอบใกล้จะจบแล้วนะครับ นี่ครับ จอยมอเตอร์สวิง จอย control เรือแปร control นะครับ เก็บงาน พร้อมจะไปติดตั้งนะครับที่ชัยภูมิแล้วคันนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตาม YN07 นะครับเป็นยังไงมาซิครับ เดี๋ยว อีกวันสองวันน่าจะรู้เรื่องครับคันนี้ ตอนนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันดูก่อนนะครับ สกปรกมากเลย เดี๋ยวลุยคันนี้ต่อเหลืออีก JCB ครับ JCB อีก2คันกำลังจะเข้ามา เราก็วางเครื่องยังไม่เสร็จเลยครับ JCB คันใหญ่นี่ก็ รอ หรือระบบไฮดรอลิกทั้งคันนะครับ modify ใหม่ทำใหม่นะครับไล่ใหม่หมด สีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ช่างจำหลัดนะครับ ฝีมือช่างจำหลัดทำสี นี่เราปรุงกีก็รอพร้อมใส่นะครับเก็บสีเก็บเรียบร้อยหมดปะผูเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ครับตรงเตงขาตะกะแตน ปรุงกีก็ทำสีเสร็จ หกล้อก็รออะไรอยู่นะครับยังไม่เสร็จเลย ปั๊มเพิ่งเสร็จเมื่อวานนะครับปั๊มนะครับ ประกอบเสร็จเมื่อวาน ตอนนี้ก็เหลือแต่แพรแล้วครับ ก็จะมาดูรถอู่ ครับเริ่มออกมาทีละชิ้นนะครับ เละเลยครับไม่น่าเชื่อรถคันนี้ครับ สภาพดูใหม่ๆอยู่เลย รถแค่ 6,000 กว่าชั่วโมง เครื่องไปได้แล้ว 6,000 กว่าชั่วโมง เครื่องพังเลยครับ ครับ ทาง200รุ่น5 Mark 6 YN07 PT 200-8วันนี้ครับ นี่ครับเตรียมใส่กล่องใส่ลังเตรียมประกอบแล้วครับ8นี่ครับรุ่น5ครับ
คุณเห็นยังเอาขึ้นวะ เราดึงเราขึ้น แต่แสดงว่าโควิด มันขึ้นเราก็ไรโควิดมันก็ตายอ่ะ โควิดมันลั่ง รู้โกเบป่ะ รู้โกเบเรียนมั้ง
เฮ้ยคุณเคยทำมาแล้วนี่หว่า เฮ้ย จริงด้วยไม่เกิน2 เดือนนี่ไม่ได้นี่
น็อตเชื่อม
เปลี่ยนไปแล้วนี่ จริงด้วย ทำมาไม่ถึง2 เดือน
ใช่ไหม ประมาณถึง2 เดือนเลยเหรอ
เออ
นี่นะเลือกเลย
เออรูดไม่ได้สายรูด หักสายมันใส่เลย รถ สาย แบบนี้ครับ โหวันนี้ลูกค้าสั่งด่วนนี้นะครับงานเร่งครับเข้ามาช่างอ้นแต่ละคันมีแต่เร่งครับ ไอ้นี่ก็รื้อคลายนะครับวันนี้ครับ208เจ้าของโทรมาเร่งอีกครับเคสตัวนี้ครับ303 SR นะครับ เลยหันมารื้อนี่ก่อนอีกครับวันนี้ แป๊บนึงครับรื้อให้เขาดูเฉยๆครับ นี่ก็อีกคันนึงครับ วันนี้ ไล่ระบบกระจาย
กินเลยอ่ะ เริ่มเก็บเครื่องเอานี่ลงนะ
ฮะ
เก็บเครื่องเอานี่ลง
ลงไม่ได้ไอ้ตะปูมันพัง
มันงัดไป
แข็งด้วย ไอ้ถึงไม่จะเครื่องก็ลงได้อยู่พูดถึงถ้าตะปูมันลงได้อะ เพราะใบมีดอะมันไม่เกี่ยวกับการงัดเครื่อง งัดขึ้นปุ๊บก็น่าจะลงแล้วเลยลงแล้วแต่ตัวนั้นมันแข็ง รถมันใช้งานไงมาไม่รู้พังเฉย
ตัดสายอะไรอยู่ ตัดสายให้อยู่ เส้น
นะครับ นี่ก็ล้างรอไปเรื่อยนะครับ ช่างโพดนะครับ เอาไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวยกเครื่องออก ตรวจเช็คดูว่ามีอะไรเสียบ้างครับยังไม่รู้ครับตอนนี้ครับ คิดว่าฝาสูบน่าจะเป็นปัญหาครับเคล็ด